สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันนะคะวันนี้ดิฉันจะมาพูดคุยกับท่านในประเด็นของคำว่าการพัฒนาชุมชนค่ะสิ่งแรกที่ท่านจะต้องรู้นะคะก็คือความหมายของการพัฒนาชุมชนค่ะ การพัฒนาชุมชนจะเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทางที่ดีขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้านวัตถุหรือว่าทางด้านของจิตใจก็ตามแต่นะคะโดยเราจำเป็นจะต้องให้การศึกษาแก่ประชาชนค่ะเพื่อที่จะให้ประชาชนทั้งหลายที่ได้ความรู้แล้วเนี่ยสามารถนำความรู้ไปพัฒนาแล้วก็นำไปช่วยในการพึ่งพาตนเองหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้นั่นเองนะคะ การช่วยเหลือตัวเองค่ะหมายความว่าเขาจะต้องมีความสามารถในการคิดในการตัดสินใจแล้วก็การดำเนินการเพื่อการแก้ปัญหาต่างๆนะคะรวมถึงจำเป็นที่จะต้องตอบสนองความต้องการของตนเองได้ด้วยค่ะ องค์ประกอบของการพัฒนาชุมชนค่ะองค์ประกอบก็เราจะมองการพัฒนาชุมชนใน3ด้านนะคะด้านแรกค่ะคือเรื่องของภูมิศาสตร์ค่ะภูมิศาสตร์ก็หมายถึงสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติหรือว่าสภาพแวดล้อมของชุมชนนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ พื้นที่ว่าเป็นพื้นที่แบบไหนอยู่ มีการน้ำท่วมถึงหรือเปล่านะคะหรือว่าสภาพดินสภาพป่าไม้นะคะทรัพยากรแร่ธาตุทั้งหลายค่ะด้านที่2คือเรื่องของสังคมค่ะสังคมในด้านสังคมเนี่ยจะหมายถึงการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนนั้นๆนะคะการติดต่อสื่อสารมีรูปแบบการติดต่อสื่อสารแบบใดบ้างนะคะรวมไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ค่านิยมในการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนด้วยค่ะ ด้านที่3เป็นด้านจิตวิทยานะคะหมายถึงในเรื่องของความเป็นพวกเป็นพ้องกันเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีความผูกพันเอื้ออาทรต่อกันของคนที่อยู่ร่วมกันในชุมชนค่ะองค์ประกอบทั้ง3ด้านที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ที่ไปในทางที่ดีขึ้นได้หรือไม่เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือขึ้นอยู่กับคนค่ะเพราะว่าคนถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดนั่นเองนะคะ การพัฒนาคนจุดเริ่มต้นของการจะเกิดการพัฒนาคนได้ค่ะสิ่งแรกก็คือเริ่มต้นจากประชาชน เริ่มต้นจากประชาชนหมายความว่า เราจะต้องเข้าใจเขาเข้าใจถึงจิตใจแล้วก็ชีวิตของเขานะคะเราจะลงไปพัฒนาเขาหากว่าเรายังไม่รู้ว่าคนในชุมชนนั้นๆคิดอย่างไรเนี่ยเราจะไม่สามารถพัฒนาเขาได้นะคะ สองเนี่ยเราจะต้องลงไปทำงานร่วมกับประชาชนค่ะ โดยที่เราจะต้องไม่ลงไปเป็นผู้สั่งแต่เราจะต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนในชุมชนในพื้นที่นั้นๆมีโอกาสในการร่วมกับเราเพื่อการคิดแล้วก็หาแนวทางแก้ปัญหาของชุมชนเขาเองนะคะ 3ค่ะเราจะต้องยึดประชาชนให้เป็นพระเอกให้เป็นหลักในการจะดำเนินการเพื่อการพัฒนาในทุกรูปแบบนะคะโดยที่หน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาลงไปให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือนั่นเองค่ะ การพัฒนาคนนะคะคนก็จะทำให้เกิดการพัฒนาชุมชน ชุมชนพัฒนาแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาสังคมพัฒนาชาติต่อไปค่ะ ฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากประเด็นที่3ค่ะเป็นเรื่องของความสำคัญในการพัฒนาชุมชนค่ะความสำคัญในการพัฒนาชุมชนนะคะก็ปัจจุบันถือว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศอย่างมากนะคะการพัฒนาชุมชนในปัจจุบันนี้จะถือว่าเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญมากๆนะคะต่อการพัฒนาประเทศชาติของเรานะคะเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายเนี่ยในชุมชนหรือว่าในสังคมก็ตามแต่ค่ะถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศทั้งนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยการพัฒนาชุมชนเนี่ยจึงถูกนำเข้ามาเพื่อที่จะช่วยในการลดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะในชุมชนในสังคมหรือว่าในประเทศของเราก็ตามแต่ค่ะเป้าหมายของการพัฒนาชุมชนอย่างที่บอกว่าคือคนซึ่งเป็น กลุ่มคนคือคนเนี่ยนะคะจะเป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาชีพในเรื่องของ ความเป็นตัวตนของเขาก็ตามแต่นะคะหรือว่าความหลากหลายในเรื่องของเชื้อชาติภาษาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการให้การศึกษาถือว่าเป็นรากฐานอันสำคัญมากที่สุดนั่นเองนะคะ ดังนั้นการที่จะพัฒนาประเทศที่ถูกต้องเนี่ย ควรที่จะต้องมีการบรรจุให้เป็นเป้าหมายในแผนพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็สังคมแห่งชาติรวมถึงแผนพัฒนาชุมชนในระดับต่างๆด้วยนะคะ การพัฒนาชุมชนค่ะจะต้องมีการพัฒนาใน2ลักษณะควบคู่กันไปค่ะลักษณะแรกค่ะคือการพัฒนาทางด้านวัตถุอย่างที่พูดถึงในความหมายของคำว่าการพัฒนาชุมชนแล้วนะคะการพัฒนาทางด้านวัตถุก็คือการสร้างความเจริญ ให้แก่ชุมชนนั่นเองนะคะเจริญยังไงเจริญในที่นี้หมายความว่า จะต้องมีการส่งเสริมการผลิตผลิตผลที่มีคุณภาพมากขึ้นมีปริมาณมากขึ้นหรือว่าระบบขนส่งระบบสาธารณูปโภคต่างๆการคมนาคมการชลประทานต่างๆนะคะในชุมชนจะต้องมีสิ่งเหล่านี้สนับสนุนให้แก่ประชาชนในชุมชนได้นะคะ2ค่ะก็เป็นเรื่องการพัฒนาทางด้านจิตใจค่ะก็คือการสร้างความเจริญนะคะโดยมุ่งที่จะให้การศึกษาอบรมแก่ประชาชนรวมถึงว่าการให้การศึกษาในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยทุกๆระดับการศึกษาหรือแม้แต่การศึกษานอกระบบนะคะเพื่อการพัฒนาจิตใจของเขาให้เป็นคนที่ทั้งดีแล้วก็มีคุณธรรมนะคะสามารถที่จะรู้ผิดชอบชั่วดีได้แยกแยะได้นั่นเองค่ะค่ะประเด็นที่4ค่ะคือวิธีการในการพัฒนาชุมชนนะคะวิธีการที่จะดำเนินงานพัฒนาชุมชนค่ะผู้ดำเนินงานจะต้อง สร้างการเรียนรู้แล้วก็รวมถึงสร้างกระบวนการในการที่จะพัฒนาชุมชนนะคะโดยวิธีการให้การศึกษานั่นเองค่ะเพื่อที่จะเสริมสร้างทั้งในเรื่องของทัศนคติแล้วก็การเปลี่ยนแปลงแล้วก็เพิ่มพูนทักษะในการปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ ในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพของความเป็นมนุษย์ของเขานะคะในฐานะที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในชุมชนร่วมกับคนอื่นๆค่ะหลักการสำคัญในการที่เราจะจัดในเรื่องของวิธีการเรียนรู้ให้กับเขานะคะเราจะต้องเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในกิจกรรมในการดำเนินงานต่างๆเพื่อการพัฒนาชุมชนนั่นเองนะคะถือว่าเป็น เครื่องมือแล้วก็เป็นตัวที่ส่งเสริมให้การดำเนินงานในทุกๆขั้นตอนของการพัฒนาชุมชนประสบความสำเร็จแล้วก็มีประสิทธิผลนั่นเองนะคะ ชุมชนค่ะถือว่าเป็นการพัฒนาชุมชนถือว่าเป็นงานที่ มีการเปลี่ยนแปลงเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ จำเป็นที่จะต้องสร้างการมีส่วนร่วมให้กับชุมชนเป็นสำคัญค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าเราจะสร้างการเรียนรู้สร้างการมีส่วนร่วมสร้างให้กิจกรรมสร้างกิจกรรมต่างๆให้เขาได้อย่างไรนั้นเราก็จะต้องมีรูปแบบวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือในเรื่องของการศึกษาชุมชนค่ะการศึกษาชุมชนก็คือเป็นการหาข้อมูลต่างๆในชุมชนเช่นเรื่องของข้อมูลในเรื่องของสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมการเมืองการปกครองสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของคนในชุมชนนะคะขั้นตอนที่2ก็คือเรื่องของการให้การศึกษาแก่ชุมชนค่ะ การให้การศึกษาแก่ชุมชนหลังจากที่เรารู้เราทราบปัญหาของเขามาแล้วนะคะ การให้การศึกษาจะเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนได้รู้ได้เข้าใจแล้วก็ตระหนักในปัญหาซึ่งเขา ที่เป็นคนคนหนึ่งในชุมชนกำลังประสบแล้วก็มีส่วนร่วมอยู่นั่นเองนะคะด้วยการที่มีการสนทนาหรือว่ามีการจัดเวทีประชาคมค่ะเพื่อที่จะค้นหาปัญหาร่วมกับชุมชนแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาร่วมกันกับชุมชนนำไปสู่การแก้ปัญหานำไปสู่การพัฒนาชุมชนนั่นเองนะคะ3ค่ะจะเป็นในเรื่องของการวางแผนโครงการหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะคะ การวางแผนโครงการหรือการวางแผนกิจกรรมต่างๆก็เป็นเรื่องของ การที่เราจะต้องนำเอาปัญหาที่ประชาชนตระหนักร่วมกับเราแล้วแล้วก็มีการยอมรับร่วมกันแล้วนะคะมาจัดการวางแผนหาสาเหตุหาแนวทางแล้วก็จัดลำดับความสำคัญว่าสิ่งใดควรจะแก้ไขก่อนสิ่งใดควรจะแก้ไขหลังนะคะมีความสำคัญมากน้อยเพียงใดนะคะในแต่ละปัญหาแล้วก็นำมาร่วมกำหนดกันเป็นโครงการแล้วก็ดำเนินแนวทางวิธีการที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนโดยที่ประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมเป็นสำคัญนะคะค่ะในส่วนที่4นะคะก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินงานตามแผนหรือว่าโครงการที่เราวางไว้นั่นเองค่ะผู้รับผิดชอบนะคะในการดำเนินงานตามแผนหรือว่า โครงการที่ได้มีการตกลงร่วมกับประชาชนเอาไว้แล้วนะคะจะมีหน้าที่ในการให้การช่วยเหลือแล้วก็ให้การสนับสนุนใน2ลักษณะค่ะลักษณะแรกค่ะก็คือเป็นผู้ปฏิบัติงานวิชาการนะคะเช่นมีการให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานต่างๆแก่ผู้ที่นำแผนนำโครงการของเราไปดำเนินงานนะคะจำเป็นที่จะต้องมีการให้คำปรึกษาหารือในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการดำเนินงานด้วยค่ะ หน้าที่ที่2ค่ะก็คือเป็นผู้ส่งเสริมให้ชาวบ้านค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานในทุกๆขั้นตอนของแผนหรือว่าโครงการนะคะ ส่วนที่4ค่ะเป็นเรื่องของการติดตามแล้วก็ ประเมินผลนะคะการติดตามประเมินผลค่ะเป็นเรื่องของการติดตามความก้าวหน้าต่างๆที่เกิดขึ้นในการดำเนินงานนะคะโดยที่เราจะแบ่งตั้งแต่ตอนช่วงเริ่มดำเนินงานตอนช่วงดำเนินงานอยู่แล้วก็รวมถึงช่วงสุดท้ายของการดำเนินงานค่ะว่า มี วิธีการเป็นอย่างไรบ้างเหมาะสมถูกต้องแล้วหรือยังหรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้มีการปรับปรุงแล้วก็มีการเตรียมรับกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะแล้วก็รวมถึงศึกษาถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆด้วยนะคะเราจะได้มีการวางแผนการล่วงหน้าต่างๆได้นะคะ สุดท้ายค่ะเป็นเรื่องของ ประโยชน์ค่ะ ประโยชน์จากการที่เราดำเนินการพัฒนาชุมชนนะคะในการดำเนินงานพัฒนาชุมชนค่ะประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ สามารถที่จะแบ่งได้เป็นด้านๆนะคะด้านแรกค่ะเป็นเรื่องของทางด้านการเมืองค่ะการแบ่งก็ การเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ งานพัฒนาชุมชนจะต้องสามารถสร้างความจงรักภักดีให้กับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็จะต้องทำให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลหรือว่าเห็นว่าหน่วยงานราชการไม่ได้ทอดทิ้งเขานะคะแล้วก็รวมถึงจะต้องเห็นความสำคัญในการดำเนินงานโดยรัฐบาลเพื่อสร้างการพัฒนาชุมชนนั้นๆค่ะประโยชน์ข้อที่2ก็คือ ในส่วนของการเมืองนะคะจะเป็นการทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่า รับผิดชอบแล้วก็รู้สึกเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานพัฒนาชุมชนที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ชุมชนจะต้องมีส่วนร่วมไม่ใช่เพียงแต่ภาครัฐค่ะ ใน ประเด็นประโยชน์ข้อที่3ของการเมืองนะคะทางด้านการเมืองก็เป็นเรื่องของการอำนวยผลประโยชน์ในการปกครองค่ะเพราะว่างานพัฒนาชุมชนก็จะส่งเสริมให้งานการปกครองในส่วนท้องถิ่นส่วนต่างๆนะคะ สามารถกระทำได้อย่างราบรื่นแล้วก็ง่ายมากขึ้นหากว่าประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ ข้อที่4ทางด้านการเมืองก็คืองานพัฒนาชุมชนค่ะจะส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นให้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่า งาน พัฒนาต่างๆเนี่ยก็จะเสริมสร้างให้ประชาชนเนี่ยได้รู้จักกับหน่วยงานระดับท้องถิ่นนะคะแล้วก็รู้ว่าจะให้ความช่วยเหลือกับหน่วยงานระดับท้องถิ่นอย่างไรบ้างค่ะประโยชน์ด้านที่2ค่ะคือด้านเศรษฐกิจนะคะก็จะช่วยในการเพิ่มประสิทธิผลทางการผลิตทางสินค้าการเกษตรต่างๆช่วยในการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นง่ายขึ้นตอบสนองความต้องการของประชาชนได้มากขึ้นรวมถึงมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนด้วยค่ะด้านที่3ค่ะเป็นด้านสังคมค่ะ ด้านสังคมผลสำเร็จในการพัฒนาก็จะช่วย เหลือในเรื่องของความเหลื่อมล้ำความแตกต่างในชนชั้นของสังคมให้น้อยลงนะคะรวมถึงจะส่งเสริมฐานะของสังคม ฐานะของสังคมหมายความว่าเราจะสามารถช่วยในการส่งเสริมให้ประชาชนในทุกๆระดับในทุกๆฐานะนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือว่าจะอยู่ในชนบทสามารถที่จะได้รับการศึกษาแล้วก็สามารถที่จะนำการศึกษานำความรู้ที่ได้เนี่ยมามีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนนั่นเองค่ะค่ะสรุปนะคะว่าสังคมไทยในปัจจุบันค่ะให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาชุมชนมากขึ้นค่ะเนื่องจากว่าการพัฒนาชุมชนจะเป็นตัวสร้างความเจริญเติบโตแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมเรื่องของการเมืองเรื่องของความเป็นอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้เราจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาชุมชน เริ่มต้นจากการพัฒนาคนให้สามารถพึ่งพาตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้นั่นเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นหัวใจหลักของการพัฒนาชุมชนนั่นเองค่ะ